สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านจวดนะครับ ร้านจ้วดคาเฟ่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ จะอยู่เส้นถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นวิวบรรยากาศที่ร้านนะครับ อาหารก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากแต่ว่าอาหารอร่อยนะครับ แล้วก็บรรยากาศดี มีซุ้มให้นั่งเป็นซุ้มๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บรรยากาศที่ร้านเขาจะเป็นแบบให้นั่งเป็นซุ้มๆของใครของมัน แล้วก็ที่นั่งแบบว่าเป็นน้ำนะครับ อาหารรสชาติดีมากเลยนะครับ ที่มากินแล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ ก็มีให้นั่งเป็นซุ้มๆเลย เป็นแบบที่นั่งส่วนตัวนะครับ บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปได้เยอะนะครับ อย่างตรงนี้ก็ที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับ เปิด สิบเอ็ด โมงนะครับ ถึง สี่ทุ่มนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศให้นั่ง